มาทำปลาสลิดทอดซอสน้ำปลาโรยกระเทียมกรอบอร่อยๆกันจ้า ใช้ส่วนผสมน้อยแล้วก็ทำง่ายมากมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมทอดปลาสลิดกันก่อนนะคะ วันนี้แพรใช้ปลาสลิดเกลือชมพูแล่ไร้ก้างของยี่ห้อวังวรา จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงกระทะตั้งให้น้ำมันร้อนแล้วใส่ปลาสลิดลงไปทอดได้เลยสวรรค์ของคนขี้เกียจแกะก้างแบบเรามากร้านนี้เขาแล่มาให้พร้อมเลยค่ะ พอทอดจนเหลืองกรอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักพักไว้จากนั้นใส่กระเทียมสับลงไป แล้วคอยใช้ตะหลิวคนต่อนะคะ ให้กระเทียมเป็นสีเหลืองทองแล้วก็กรอบ พอกระเทียมได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักแยกพักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้เหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็ไปทำซอสน้ำปลากันต่อนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำตาลปี๊บตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำสะอาด เปิดไฟอ่อนคนส่วนผสมให้ละลายผสมกัน จากนั้นรอให้ส่วนผสมเดือดนะคะ เราซอสงวดลงเล็กน้อย พอทำซอสน้ำปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำปลาสลิดที่ทอดเอาไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ตะหลิวคลุกให้ปลาสลิดนะคะ เคลือบซอสน้ำปลาทั่วๆแบบนี้เลย แค่เห็นความวาววิบวับในกระทะก็เริ่มท้องร้องแล้วค่ะ จากนั้นก็โรยกระเทียมเจียวที่เราทำเอาไว้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วจ้า เทใส่จานกินได้เลย แนะนำให้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ กรอบมากฟังเสียง อาจจะฟินยิ่งขึ้นถ้าเรากินคู่กับน้ำพริกตาแดงปลาย่างนะคะ วันนี้แพรสั่งของวังวรามาด้วย น่ากินมากมาเริ่มชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยสุดๆ ถ้าไม่กินกับข้าวจะกินเปล่าๆก็ได้นะคะ กรอบอร่อยเหมือนกัน ทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะคะ ใครอยากได้ปลาสลิดกับน้ำพริกดูพิกัดสั่งซื้อในคอมเมนต์ได้เลย